แม่พี่น้องสุขุซุขตาสาวลาวในป่าแคนาดาบ้านเฮาสตอรี่เนาะก็จะพามาต่อ e ีพีที่11กันเลยครอบครัวเที่ยวนคนหรหลวงเวียงจันทรนั่นเองจากอีพีที่แล้วเนาะพากันอย่างเหนื่อยแล้ก็ได้พากันสาวรถมอเตอร์ไซค์เนาะทุกคนเพื่อที่จะเที่ยวรอบๆในตัวเมืองนั่นเนองเนาะที่เห็นหมดเฮาขับรถไปนี่เนาะก็จะพากันไปที่ประตูชัยนั่นเนองเนาะ กันมาเบ่งประตูชัยามค่ำคืนเนาะว่าจะสวยงามซ้ำใด้การย่งบอกเคยเห็นคือกันนัดทุกคนมาเบ่งน้ำกันเนาะและนี่ก็ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วก็เห็นงามๆม,มาแต่ไกลเลยนัทุกคนตื่นเต้นหลายเนาะจากนั้นวันเท่าก็จะหาที่จอดรถเนาะเพื่อที่จะย่างเข้าไปชมนั่นเองเนาะเข้าไปย่างชมบรรยากาศใกล้ๆของเผิ่นเนว่าจะงามซ้ำไดแค่เห็นอยู่ข้างนอกแบบนี้เนาะก็งามขากหลาย ลิตาประมาณนี้เนะาะบอกคือแบบคัดจมูกเนาะมันก็นจะเป็นวัดนะทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะอาการรืเลยแบบว่าจะเริ่มเป็นวัดอีกรอบแล้วในย่างเขามาแล้วก็จะเห็นเขาวางเก้าอี้ไหว้ได้หลายแบบนี้เลยเนาะจะเขาสิจัดงานอย่างนาะคือบบมีไผ่มาบอกอยากงูคือกันเนาะในย่างเขามาใกล้ประตูชัยแล้วเนาะก็จะมีผู้คนล้ายหลายมาชมไฟนําผูกกันแบบนี้เลยท่องเที่ยวนะก็จะมีทั้งชาวจีนและชาวไทยนะทุกคนที่เห็นได้หลายที่สุด นำกันนะทุกคนเวลานำผูกขึ้นและมีแสงสีแบบนี้นะงามขักหลายว้าวขึ้นสูงสูงเนาะสูงแห้งหลายและนี้ก็จะเป็นครั้งแรกของครอบครัวริต้าเนาะที่ได้มาเห็นนาผูกงามๆแบบนี้โดยส่วนตัวริต้าเองเนาะทุกคนเคยเห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์นั่เองเนาะที่เห็นหมู่เพื่อนเพื่อนได้เอาลงในโทรศัพท์เอียงประมาณนี้นาะในแอปต่างๆนั่นเนองเนาะพอมาเห็นอีหลีก็งามงามบรรยากาศก็ดีดี ตอนน้ำพุพุ่งขึ้นสูงๆแบบนี้เนาะก็จะมีผู้คนที่ย่างเขามาเบิ่งเนาะที่ยืนเบิ่งนั่นเนาะเพิ่นก็ดีใจแหละตื่นเต้นเนาะที่ได้เห็นอียงงามๆแบบนี้เนาะก็จะมีเสียงแบบแจ้วๆเลยเนาะแต่ลิต้าได้ปิดเสียงไ้เนาะทุกคนสำหรับลูกชายทั้งสองคนเนาะเพิ่นก็ได้ยืนเกาะสาหน้าเบิ่งกใกล้ๆแบบนี้เลยเวลาน้ำพุ่งขึ้นเพิ่งก็ผากันดินดองๆเลยเนาะลูกชายผู้น้อยน้องวินสตันนั่นเนาะเห็นแต่มือเห็นแต่หัวดำๆนั่น ยืนเบิ่งไกลๆแบบนี้เนาะเวลาน้ำตกลงมานี่เนาะทุกคนเปียกจนเบอ่งทั้งผูน้อยผูใหญ่เนาะขึ้นแบบนี้นะงามคักหลายว้าวพอ่อเบิ่งนำผูเสร็จเป็นทีเรียบร้อยแล้วและเปียกเป็นทีเรียบรอยแล้วเนาะทุกคนจะพากันอย่างชมบรรยากาศต่อเนาะเขาไปเบิ่งประตูชายยามคำ่ำคืนเนาะว่าจะบรรยากาศข้างในนั่นเนาะจะเย็นบอ่ออียงประมาณนี้เนาะในค่ำคืนนี้กะมีคนหลายออกมาอย่างเล่นที่ประตูชาย ที่จะรับลมชมวิวนั่นเองเนาะอย่างมาเบิ่งไกลๆแล้วในความรู้สึกนั่นเนาะรู้สึกว่าประตูชัยนี่มีมนขังเนาะและรวมถังการแกสลักอีกอย่างประมาณนี้เนาะงามและดึงดูดขักหลายอย่างเขาไปตรงกลางของประตูชัยเนาะละเงะหนัาขึ้นไปเบิ่งการแกสลักของเขางามงามว่าอยากจะละสายตาเลย เขามาหว่างนี่เนาะเขามาตรงกลางของประตูชัยนี่มีลมผัดลอดออกไปเนาะเย็ยนสบายจนกลายเป็นแบบความหนาวเลยพอเมื่อยคอสะก่อนเนาะก็อยากจะยืนแย้เบเบิ่งแบบโดนๆแย้บหนาเบิ่งนโดนๆอีอย่างประมาณนี้พอได้ชมความงามของประตูชัยด้านในแล้วเนาะหมดเท่าก็จะพากันอย่างเด่นต่อนั่นเองเพื่อที่จะไปหาชมในหลายมุมของประตูชัยเนาะแต่ละมุมแต่ละที่เนาะก็จะงามแตกต่างกันไปนั่นเองพอได้หันมุม ก็จะเห็นพี่แวบเรียมน้องวินสตันเนาะพากันเต้นเตลเดะดตดะแบบนี้เลยเนาะก็จะมีความสุขตามภาษาเด็กน้อยไปเนาะสำหรับพอพ่นก็ยังดื่มด่ากับบรรยากาศและความงามของประตูชัยอยู่แสงไฟตอบแสงแบบนี้เนาะมันก็จะมีแบบความระยิบระยับออกมาอย่างประมาณนี้เนาะก็งามกันอย่างแหลมมุมนี่ก็งามเนาะทุกคนงามขักหลายเวลาที่ได้ไปยืนชมเนาะก็อยากจะอยู่ด้านหน้าเลยนะเนาะบ่งก็ยิ่งงามยิ่งดึงดูดตาขักหลาย สำหรับประตูชัยนี่จะถ่ายคลิปเนะก็ขอขอบคุณพี่ปานาอาและหมูเพื่อนทุกคนที่เขามาคอมเมนต์และกดไลค์ให้นะ